ก่อนประวัติศาสตร์คือมนุษย์ยังไม่มีตัวอักษร มนุษย์เป็นเช่นไร ในก่อนประวัติศาสตร์ เด็กเป็นเช่นนั้นค่ะ คือเด็กมีชีวิตกับธรรมชาติ และเลียนแบบผู้ใหญ่ และเรียนรู้โลกผ่านการลงมือทำเขามองเห็นโลกผ่านพ่อแม่และผ่านสังคมที่อยู่รอบตัวเขา และลงมือกระทำสิ่งนั้น เพิ่งมาสู่โลกนี่3 ขวบ คุณอย่าคาดหวังเขาจะรู้เหมือนพี่อายุ 60 ปีนะคะ เขาเพิ่งเริ่มที่จะออกจากถ้ำเท่านั้นเอง นะคะ แล้วก็เฝ้าดูว่าพ่อแม่ไปล่าสัตว์ยังไง รอดูว่าพ่อแม่จะก่อฟืนไฟยังไง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างๆตัวเขาสำคัญที่สุดเลยนะคะ รวมถึงสังคมของเมืองด้วย และสิ่งนั้นจะหล่อหลอมเขาขึ้นมานั้นการเป็นแม่นะคะในเด็กก่อนวัย7 ขวบ คุณต้องเป็นแม่ที่เหมือนมนุษยชาติตอนก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ หมายความว่ายังไงคะ ไม่ใช่แม่ที่ชี้นิ้ว และแม่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ไม่มี iPad นะคะ ไม่มี iPhone ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะรู้คือเขาเห็นแม่ทำอะไรบ้าง พ่อแม่พูดกันแบบไหนบ้าง